อ๋อ อืมอ๋อ
ไม่ได้กัดหรอกครับ
ยายอยู่นี่เหรอ อ๋อนอนห้องเล็กๆนี่นะ
ไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรง เดี๋ยว ไปนั่งข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไร อ่า
ย่ามาดีกว่า
เออมันเดินไหวนะ ไหวมันนั่งข้างนอกติ
ไปไปวางนอกไป
เออ เอาไป เนี่ย
ไม่สิผ้าหันหน้าเข้าฝังแพง
เอามาวางนี่วางนี่
เข้ากำแพงสิ
เออ เอานั่งนี่เลย
แม่นั่ง แม่เข้ามา
เออ เนี่ย
แม่นั่ง
เอาโยมนั่ง มานั่ง มาเป็นพระรอดไปแล้วอันนั้น
นั่ง จะนั่งได้ต่ำ
นั่งกดนั่ง
จะตั้งได้เปล่าเนี่ย
ได้นั่งค่อยๆนั่ง
คอยต้องจับ
เขาจั
จู
กลัวล้ม
บให้เวลา อ๋อต้องยองลง อ๋อ
ต่ำไป
ได้ไหมเอาก็ค่อยๆโอ้ยเนาะอายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ย อายุ89แล้วค่ะ
89
เอเชลม
ไปก่อนลูก นั่งก็ได้ลูกงั้นนั่งซะนั่งซะ89เหรอ
ค่ะ
โอ้ จะ90แล้วนี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ฮะ
เดินไม่ไหวแล้ว
แค่89เหรอ
เกิดพ.ศ.ไหนโยม
ไหนอะ จำไม่ได้เลย
แล้วตอนนี้ได้เงินคนชรานะ
ได้ค่ะ
ได้เท่าไหร่คนชรา
ได้1,000 กว่าบาท
ทำไมถึง1,000 กว่าบาท
ได้1,000 กว่าบาทได้
ไม่ได้ค่า
ผู้สูงอายุและก็คนพิการ
อ๋อสูงอายุคนพิการ
ค่ะ
และมีรายรับอย่างอื่นไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี แล้วมีลูกไหม
ไม่มี อยู่คนเดียว
ไม่มี อยู่คนเดียว
ค่ะนี่อาศัยก็อยู่
ขออาศัยเขาอยู่
ลำบากไม่มีลูกมีเต้าลำบากกัน
ลำบาก
ก็ได้ข้างบ้านทำไมกิน
ฮะ แล้วทำกินยังไง
ข้างบ้านมาให้ใช้ให้ คนข้างบ้านมาให้
อ๋อคนข้างบ้าน เรา ก็ไม่ได้หุงกินเองนะ
บางทีก็หุงบางทีก็ไม่ถ้าเขาไม่ให้ก็หุง
อืม แล้วเขามาให้ทุกวันไหม
บางทีก็มีกับข้าวเขามาให้
อ๋อ
บางทีก็ไม่ให้ ในข้างบ้านเนี่ย
ก็สุดแล้วแต่ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้นะ
ค่ะค่ะ
แล้วมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหม
มีมะเร็งค่ะมันเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
ค่ะ
เป็นขั้นไหนแล้ว
ครั้งนี้
อ๋อเป็นเกี่ยวกับด้านเกี่ยวกับ
แม่
ด้านไหนมะเร็ง
เป็นตรงไหนแม่
ข้างนี้ข้างหน้านี้
เป็นเกี่ยวกับอะไรเป็นมันมีมะเร็ง อยู่ในจุดไหน
ผ่าตัดก็หายแล้วค่ะผ่าตัด
มะเร็งลำไส้เหรอ
ค่ะลำไส้
อ๋อ แต่ตอนแข็งแรงแข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวไปอยู่ที่ไหนทำอะไรกินกันบ้าง
ก็ทำงานค่ะ ทำงานทั่วไป
ทำอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่ภูเก็ตค่ะ
อ๋ออยู่ภูเก็ตเลยเหรอ
ค่ะ ไปทำงานที่นู่น
ไปทำอะไรภูเก็ต
งานที่นู่นเยอะ ก็ไปหารับจ้างอะไรก็อย่างเงี้ย
อ๋อ
ความรู้ไม่มีก็ไปอย่างเงี้ย ไปทั่ว ทีนี้อยู่คนเดียวก็เลยมาอาศัยหลานอยู่
ตีดูไม้หน่อยไม่ขึ้นล้ม
ไม่กัดค่ะไม่กัดไม่กัดค่ะ
อืม เออ เออ ได้ละ แล้ว สภาพที่อยู่ตรงเนี้ย พอใจอย่างการเป็นอยู่ที่อยู่อย่างเงี้ย
ก็ ถ้าเขามาให้ก็สบายใจถ้าไม่ให้ ก็คุมกันกับเดินไม่ได้เดินไปเมื่อย จะไปซื้อของอะไรไม่ได้ เดินเมื่อย แต่เขาให้ก็ได้ทานไม่ได้ก็ไม่ได้ทาน ใช่ บางทีก็เอาข้าวมาให้หุงอะไรอย่างเงี้ย
โยมเห็นไหมว่าความแก่เป็นทุกข์ เห็นไหม เมื่อก่อนมีไม่มีถ้ายังแข็งแรงอยู่เนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ยังไปได้พูดได้คิดได้
ใช่
ไม่พอใจตรงไหนเราก็ไป
ค่ะ
พอใจเราก็อยู่
ใช่
แต่พออายุมากเข้า
ทำไม่
มันเลือกไม่ได้แล้วนะ
ไหว
ถ้าตอนนี้ถ้าให้เลือกโยมอยากได้อะไรหรือจะเลือกอะไรชีวิต
อะไรนะ
ถ้าให้เลือกได้ชีวิต เลือกที่จะ อยู่ที่ไหนแล้วก็ ต้องการอะไรตอนนี้
แต่ไม่จะไปอยู่ที่ไหนไม่มีที่อยู่ ก็อาศัยอยู่
แล้วถือว่าพอใจอย่างตรงนี้
ก็บางทีก็กลมบางที
ฮะ
อาศัยก็อยู่ที่ก็กลม
บางทีก็กุ้ม
บางทีก็สบายใจที่
กุ้มเพราะอะไร
บางทีอาศัยก็อยู่
แล้วทำไมโยมถึงมาอาศัยเขาอยู่อ่ะ
ไหนอะ
ทำไมโยมจึงมาอาศัยเขาอยู่อ่ะ
กับพี่น้องบอกกันมาไม่มีที่อยู่มาขอก็อยู่ อะไร ก็ไม่มีที่อยู่จะไปไหน ไปไหนก็ไม่ได้ละไม่มีแรง
แล้วญาติคนอื่นมีใครมาเยี่ยมมาเยียนมาดูแลไหม
ไม่มี
ไม่มี
เองลำบากก็ไปมา ต้องมาตั้งคนตั้งอยู่
สามีโยมเสียตอนไหน สามีโยม จากไปตอนไหน
อะไร
สามีโยม เสียไปตอนไหน
โอ้นานละนานละ หลายปีนะ
แล้วไม่มีลูกด้วยกัน
มีคนเดียวก็เสียไปแล้ว
เสียไปนานยัง
นานแล้วตายหลายปีแล้ว
แล้วตอนนี้เขาอยู่เขาดูแลเราไหมส่งเสียไหม
ใคร
ลูก
เสียไปแล้วเสียไปตั้งนานแล้ว
นั่นแหละตอนที่เขายังดีๆอยู่ยังมีอยู่
โอ้ยัง
เขาดูแลเราไหม
ดูแล ดี ดูแลดี
แล้วตอนนั้นโยมอยู่กับลูกไหม
อยู่กับลูก
อยู่กันอยู่
แต่นี่ลูกก็ยังถูกยิงตาย
อ๋อลูกชายเหรอ
ค่ะ ฉันเป็นคนเดียวก็ทำอะไรเขาไม่ได้
อ๋อทำไมถึง
ก็รู้ตัวเขายิงตาย ทำอะไรเขาไม่ได้ผู้หญิงคนเดียว
อ๋อ อ๋อ แต่ตอนนี้ เรามีเงินอยู่เท่าไหร่นะ ฮะ ฮะ
ไม่มี
ไม่มี แล้วที่โยมได้มาแต่ละเดือน1,000 กว่าบาทเนี่ย
พอใจ
ฮะ
บางทีไม่พอใจที่ฝากก็ซื้อของเลย
อ๋อไม่พอใช้
ลำบาก
จะต้องจ่ายค่าน้ำไฟไหม
ใจเอง ต้องจ่ายเอง ค่าใส่ก็ต้องจ่ายเอง
อ๋อ
หุงข้าวเองนะ
เขาก็อาศัยว่า พอแล้วจะไปคันที่อื่นได้ไหมลูก <laughs> ไปเข้าที่อื่นได้ไหมลูก ไปที่อื่นไปไม่ต้องมาเสนอหน้ากัน
มันสุกตามมาอ้วน กินนมไหมลูก
ได้แค่1,600ใช่ไหม
ไหนอะ
ได้1,600ใช่ไหม
ค่ะไม่พอใช้บางที อยากซื้ออะไรก็ไม่มีตังค์
ห่อเหี่ยวไหมอยู่งี้ใจจิตใจเราห่อเหี่ยวอะไรไหม
โอ้ยคิดทุกวัน
ฮะ
บางทีไม่อยากอยู่
อ๋อ
เด็กกลมไม่อยากอยู่
โยมอยู่งี้โยมนึกถึง เรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรไหม
นึกถึง
เรื่องบุญกรรมอะไร
ค่ะ
ว่า
บางทีอยากจะทำบุญก็ไม่มีเงินจะทำ แต่ทำไปแล้วคิดเงินก็หมดก็ไม่ได้บุญ อยากทำแต่ไม่มีเงินทำ ถึงวันพระวันอะไรอยากจะไป
ไปเถอะ คันอยู่นั่นแหละ
คันฝุ่นคันฝุ่น
อืม
คันฝุ่น
อืม นี่เป็นหมาโยมเหรอ่ะ
ไหนอะ
นี่
ของที่นี่
อ๋อมาที่นี่ นี่ก็มานั่งเฝ้าเลย
มาถึงตอนนะอ้วนนะ
ใจดีใจดี
อืม
แล้วถ้า
ใจชานมค่ะชื่อชานม ใจดี
นี่ถ้ายิ่งแก่ตัวไปอีกก็โอ้โหนึกภาพไม่ออกกันว่าจะ
ไม่ลำบากลำบาก ถ้าตายแล้วก็หมดบุญไป ถ้าอยู่ไม่ได้ง่าย
บางทีการตายเรารู้สึกว่า
ทรมานไป
หมดภาระไปเนาะ ตราบใดยังไม่ตายก็ต้องทนอยู่ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ บางทีอยากจะผูกคอตายเลยทำไม่ได้
ไปทำก็เป็นกรรมอีก
บางทีวันไหนถ้ามีตังค์ก็สบายใจหน่อย
ถ้ามีเงินจะไปใช้อะไรบ้าง ถ้ามีเงิน
ก็ซื้อ ของไปใช้ไปทานอะไรอย่างเงี้ย บางทีอยากทานอะไรก็ไม่มีตังค์ทาน บางทีกลุ่มอย่างเงี้ยบางที ไม่มีสักบาทเลย
อายุมากแล้วก็ไม่มีที่พึ่ง
เขาไม่มีที่ลำบากจัง
ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้แล้วเพราะสุขภาพก็ เรี่ยวแรงสายตา แค่จะลุกจะนั่งก็ยากๆแล้ว
แต่ลำบากนี่นั่งถ้าไม่มีใครช่วยนั่งไม่ได้
ไม่เคยล้มบ้างไหม
ไม่เป็นไม่เป็น
เคยเดินล้มไหม
โอ้ไม่เคยล้มมาไม่ได้ไปไหนบางทีก็นอนทั้งวัน
ไอ้
แล้วตอนสาวๆเราทำงานมีเงินเหลือเงินเก็บบ้างไหม
โอ้มีเก็บไว้กันนี่
มีเก็บ ใช้หมดแล้ว
ไม่เหลือ ก็ทำไปใช้ไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีลูก
แล้วโยมไปทำงานที่ภูเก็ตกี่ปี
โอ้หลายปีแล้ว
นะ แล้วทำไมถึงกลับมา
ที่เป็นมะเร็งก็กลับมาอยู่นี่
อ๋อพอป่วยถึงกลับมา
ค่ะ
แล้วเวลาจะไปหาหมอจะไปยังไง
ไปหาหมอนี่ก็ เดินไปนี่เดินไปไปขึ้นรถที่ปากทางนี่ เดินมาอะไรก็ต้องไป ตัวคนเดียวใครจะมาช่วย
ส่วนที่เรา ก็เพียงแค่มาอาศัย
ค่ะ
แล้วก็ต่างคนต่างอยู่
ค่ะ ค่าน้ำค่าไฟก็ต้องออกเอง ค่าเดือนก็คิดว่าลม500
ค่าอะไรนะ
เดือนคิดว่าลม500ค่าไฟค่าน้ำ ที่ไม่เหลือไม่ได้ ค่าน้ำค่าไฟก็เดือนละ1,000ก็พอใช้แล้วบางที อยากทานอะไรก็ไม่ได้ทาน ไปขอใคร อยู่คนเดียวลำบาก
เหนื่อย มันเขาเรียกมันเหนื่อยเหนื่อยข้างใน มันเหนื่อยใจ เหนื่อยใจคิดไม่ออกแล้วก็ ไปไม่เป็นทำไม่ได้ จะพูดก็ยังยากนะ จะหากินก็ยิ่งลำบาก มันเหมือนกับว่า มันเป็นขาลงที่กำลังจะหมด เวลาไง
ค่ะ
การนับ9 8 7 6 5 4 3 2 1ก็รอถึงวัน แล้วโยมคิดว่าชีวิตอย่างนี้มีที่พึ่งอะไรไหม ไม่มีเนาะ
ไม่แค่เอา เห็นตัวคนเดียวลำบาก
แล้วโยม จิตใจโยมมีอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวไหม
ไม่มีอะไรก็คิดอุ้มอย่างเดียวนะเขาอุ้มอย่างเดียวคิดอย่างนี้
คิดกุ้มอย่างเดียว มีความกุ้มมีเครื่องยึดเหนี่ยว
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็อยู่ไปเป็นวันพอรอวันตาย
ก็แค่นี้จริงๆชีวิตเอาประพาสเอา วิทยุมาให้โยมได้ฟัง เดี๋ยวให้วิทยุไว้เป็นเพื่อนปลอบใจไว้
ให้ชานม
ฟังธรรมะให้ซึมซับไป แล้วก็ ต่อไป เอาสติทำความระลึกและหัดภาวนา
ค่ะ
ภาวนาพุทโธอยู่ในใจเราตลอดนะจะได้
ค่ะ
ไม่ต้องไป คิดอะไรมากกว่านี้เพราะคิดไปก็ไม่มีอะไร
ใช่
นะ
อืม
พุทโธไปเรื่อย
ค่ะ
ต่อไปนายโยมนั่งอยู่ตรงไหนก็ กำหนดอยู่ข้างในพุท โธ พุทโธ ค่อยๆพูดไปข้างในพุทโธ เพื่อให้จิตเราได้มีสมาธิ หรือไม่ให้ไป อ่อนเพลียกับเรื่องอื่นให้อยู่กับ องค์ภาวนาพุทโธเพราะพุทโธนี่เพราะผู้รู้ผู้ตื่น
ค่ะค่ะ
ผู้เบิกบานก็ย่อมาจาก
ก็นอนที่นอนคืนก็พูดอย่างนี้ทุกที
นะแต่ว่าให้ทำมากกว่านี้ทำเป็นนิสัย
อืม
หัดพุทโธ
ค่ะ
พุทโธ ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเพราะว่าที่พึ่งอย่างอื่น ก็ไม่มีอะไรแล้ว นะ ก็มีแต่ หาที่พึ่ง ทางจิตเราพุทโธ พุทโธส่วนร่างกายนี้ก็ค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยเสื่อมจนคิดว่า
ค่ะค่ะ
เราบังคับมันไม่ได้แล้ว
อ๋อค่ะ
ขาบางคนก็ยกไม่ได้แล้วก็ต้องทิ้งไป
ใช่ ค่ะ
วางไปแต่พุทโธไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
จนกว่าหมดลมหายใจส่วน
เนี่ยบางทีไปไหนเรามาแล้วก็พูดโทพูดโท
นะนั่นแหละให้ทำไปแต่ให้ทำบ่อยขึ้น
ที ค่ะ
และตายังมองเห็นอะไรอยู่ไหม
ไม่มองเห็น
นะเนี่ย อันนี้อ่านว่าไง
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
ไม่รู้หนังสือ
ไม่รู้หนังสืออีกโอ้โห เนี่ยพุทโธสองคำนะแบมือเดี๋ยวให้ไปฟัง
ค่ะ ค่ะ
แบมือ แบมือแบมือรับ วิทยุนะเดี๋ยวจะให้ไปฟัง วิธีใช้ก็แค่เสียบปลั๊ก
ค่ะ
พอเสียบไปก็จะ มีไฟสำรองชาร์จไปในตัว
โอเค
เวลาตอนเช้าเราไม่อยากจะเสียบเราก็ถอดปลั๊กมาฟังได้หรือเสียบไปด้วยฟังไปด้วยก็ได้ใช้ได้สองแบบ
ค่ะ
ทีนี้ เวลาใช้เนี่ยเปิดมาวิทยุทั่วๆไปเลขหนึ่งสวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์เย็น นะก็จะมีบทแปลนอกนี้ก็บรรยายธรรมนะ บรรยายธรรมตั้งแต่ กันที่3จนถึงเกือบ400นะ
อืม
เวลาถ้าโยมไม่กดเลขหนึ่งไม่กดเลขสองเนี่ยเสียงสวดมนต์จะไม่มีนะจะเทศไปข้างหน้า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าโยมอยากฟังสวดมนต์โยมก็กดเลขหนึ่งวิธีกดก็ให้อยู่ใกล้กับวิทยุขนาดนี้ตั้งไว้ระดับเนี่ยระดับนี้
อืมค่ะ
แล้วกดเรามาเปิดนะในเลขหนึ่ง
ค่ะค่ะ
มองเห็นเลขหนึ่งไหม
ค่ะมองเห็น
แต่มีดนตรีไทยนิดนึงแล้วก็ ทำวัดเช้าสวดมนต์
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม
ต่อไปให้อยู่กับสิ่งนี้ไปเรื่อยๆให้ซึมซับไปั
สุปฏิป นโน
ตัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆนี่กดเลข28
ยัสสะภะคะวะโต สา วกสังโฆ
ค่ะ
ช่วงหนึ่งนะโยม
ฟังธรรมไปด้วย
วันนี้ก็จะ ให้ธรรมะ
เขาธรรมาบรรยายเอง
เป็นแนวของ คนที่เตรียมชีวิตไว้ก่อนตาย พอพูด ขึ้นคำว่าตายแล้วใจมันไม่ดี
พอดีเลย
อุตส่าห์หามาตั้งเยอะแล้วบอกแกตายซะอีก
เสียงก่อนตาย
ขาดทุนยังไง ต้องบอกอายุมั่นขวัญยืนเป็นหมื่นปี อย่างนี้ค่อยน่าอยู่
เอาถ้ากลับมาเลขหนึ่งใหม่นะ
นะโยมเนาะ
กดเลขหนึ่งปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไหนๆก็
พอเลขหนึ่งก็จะมีดนตรีไทยมาสวดมนต์และปิด แค่นี้นะ ตี หมอซึ่ง ต้องเล่นละ อ้าวแบมือ ระวังล่วงนะรีโมทเก็บไว้ดี
อืม
แล้วถ้าได้เงินรักษาเองได้ไหม เก็บไว้อยู่กับตัวเองดูแลได้ไหมถ้ามีเงินเป็นหมื่นเนี่ย
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
เก็บไว้ใช้เพราะ
ค่ะไว้ใช้
ไม่มี รายรับแล้ว ให้ไปสัก30,000ไป
ก็ไปหาหมอ
นะ
ไม่มีสักบาทเลย
ฮะไม่มีเงินสักบาท
ไม่มีสักบาทเลย
นี่ให้30,000เอาเก็บไว้30,000
ค่ะ
ใส่กระเป๋าไว้
ขอบคุณค่ะตัวเอง
เก็บใส่กระเป๋าไว้ในกระเป๋า ถ้าไม่มีก็ชีวิตไปต่อไม่ได้ ในกระเป๋าอยู่ไหน หากระเป๋าไม่เจอ
ค่ะ
นั่นแหละ ใส่ดีย้ายหาย รู้เนี่ยว่าใบละพันใช้ยังไงใบละร้อยนะ
ค่ะ
ใส่ จะหลุดจะล่วง
แม่ใส่ไหม
ใส่ให้จมเข้าไป
ใส่ไหมแม่ใส่ไหม แม่ใส่อย่างนี้
กระเป๋า ใจชื้นไหมพอได้เงินแล้ว
อะไร
ใจชื้นขึ้นไหม
ใจขึ้นเนี่ยสบายใจ แต่ไม่เกินสบายใจ
นี่อยู่ได้เป็น ปีๆเลยนะ
ค่ะ
30,000เนี่ย
ค่ะ
ขาดแล้วเราค่อย
นี่ไม่ค่อยดี
ชด
ไม่ค่อยดี
ถ้าขาดเราก็ค่อยชดไปทีละจ่ายไปเดือนละพันเดือนละพัน
ค่ะ
แต่ต่อไปต้องพุทโธนะ
ค่ะพุทโธทุกวันเลยค่ะ
พุทโธ ต่อไปนั่ง
นอนก็พุทโธ
เดิน
จะไม่นอนก็ นั่งอยู่เฉยก็เหมือนกันค่ะอย่างเงี้ย
พุทโธไป
จะได้ไปทำบุญมั่ง
อ้าว
วันพระวันเจ้า
ทีนี้โยมเงียบนะ
ค่ะ
ญาติโยมใครจะบวชพระก็ 0928930455
ค่ะ
0928930455 กติกาหนึ่งไม่สูบบุหรี่สูบต้องเลิกเลิกไม่ได้ยังไม่ต้องบวช สวด ท่องนาคด้วยปากเป่า ต้องอยู่วัดก่อน7 วันมาดูนิสัย คดีความต้องสิ้นสุด แล้วก็ตรวจโรคให้เรียบร้อยว่ามีโรคอะไรติดต่อร้ายแรงไหม ในกติกาและใครไม่มีทุนทรัพย์ที่จะบวชทางวัดก็เป็นเจ้าภาพให้ มี1 นาที บวชก็คือ1 มีนานะ1 มีนา9 โมง28 กุมภาก็ปลงผมนาคนะใครญาติโยมก็มาปลงกัน ทุกครั้งนะ ก็ฟังธรรมะย่อๆก็ให้โยมได้เห็นว่าการเกิดมาเนี่ย จริงๆมันมีสภาพทุกข์ที่บีบคั้นให้เรา ต้อง ดิ้นรน ก็เพื่อให้ออกจากทุกข์นั่นแหละความหมายแต่ว่าการดิ้นรนเพียงเพื่อร่างกายอย่างเดียวเนี่ย จิตที่ไม่ได้ขัดเกลา จิตที่ยังมั่นหมายจิตที่ยังไม่ชำระจิตที่ยังไม่หมดกิเลสเนี่ย เหตุของทุกข์มันก็จะกลับมาสู่การเกิดอีก แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆใน31ภพ ภูมินั้น จนกว่าเราเข้าสู่พระนิพพาน จึงมีคำว่านักบวช ผู้ปฏิบัติธรรม ก็คือเป้าหมายคือ การหยุดเวียนว่ายตายเกิดเป็นภพสุดท้ายเหมือนอาตมาที่บวชมา ชาตินี้อาตมา ก็ต้องการจบ ในการเวียนว่ายตายเกิด จึงไม่ได้สนใจเรื่องเอกลาภเงินทองชื่อเสียงอะไร เพียงแต่รู้ว่า โลกใบนี้ก็ยังใช้สิ่งนี้เป็นสมมุติที่เป็น สิ่งสะดวกทุกอย่างก็คือ อำนาจเงินทองชื่อเสียง แต่ว่าสำหรับผู้ที่ประสงค์นิพพานแล้ว ก็ไม่ได้เอาสิ่งนี้มาให้เกิดความมัวเมาลุ่มหลงกับ การเวียนว่ายตายเกิด นะก็สมควร ส่วน แล้วโยมจะเอาข้าวไว้ไหมจะเอาไว้หุงไหมหรือไม่ได้หุงเท่าไหร่
อะไรอะ
ข้าว
ก็บางทีได้กับผ้าก็หุงไม่มีก็เอาไปหุง บางทีก็ทานนมได้อะไร
และกับข้าวเอางี้กว่าเอากับข้าวและข้าวมาสักสองลูกพอ สี่ลูก เอาสี่ลูกข้าวมาสี่ลูกแล้วกับข้าวมา อันนี้เอาไปไว้ที่ห้องเลยไป มีกระติกน้ำร้อน
บางทีข้างบ้านก็เอากับข้าวมาให้ก็ไม่ต้องทำหุง บางทีเอาข้าวมาให้ดี
ก็มีมาม่าไว้สำรองมีปลากระป๋องมีไข่
ค่ะ
เฮ้ยชีวิตคนเราพอ ถึง
บางทีอยากจะฆ่าตัวตายก็ทำไม่ลงบางที
พออย่าไปทำเป็นบาปกรรม เราไม่ฆ่าตัวตาย อย่าลืมว่าการตายเนี่ยมันเป็นการหนีภพหนึ่งแต่ไปเกิดอีกภพหนึ่งที่นี้ภพที่เราไปเนี่ยจิตที่ยังเป็นอกุศลจิตที่ยัง
อืม
มีความเศร้าหมองเนี่ย
ค่ะ
มันไป ที่ไม่ดี
ค่ะ
มันจะมืดไปยังไงยังไงก็อยู่กันไปจนกว่า หมดไปโดยธรรมชาตินะ เพราะคนเวลาเป็นอะไรยังรักษาเลย
ค่ะ
เรา ก็ต้องสู้ต่อ พอแล้วว่าถ้าไม่อยากจะเกิดก็ต้องนิพพาน นั้นก็เอาความทุกข์เนี่ยมาเป็นสติเอาความทุกข์เนี่ยมาเป็นธรรมะ
ค่ะ
แล้วก็ฟังธรรมะแล้วเดี๋ยวจะมีปัญญาว่า ความทุกข์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เรา
บางทีไม่อยากอยู่คนเดียวบางทีกุ้มที่บางทีถ้ามีเงินใช้ก็สบายใจหน่อยแต่ใจกุ้มไม่ได้ปล่อยยืมใครใครเขาก็ไม่ให้
ก็ธรรมดา ไป
ค่ะ
ไปดึกแขนเลย
ไม่ดีค่ะ
เอา
แรกเอา นั่นแหละมีโทษนะ
เดี๋ยว เอา
จุงแม่ขึ้น
ไม่
จับมือหนูไว้
นั่งไว้ก่อนก็แล้วกัน ไป ประพาสเดี๋ยวดึงยกโยมขึ้นเอา ค่อยๆขึ้นนะค่อยๆค่อยๆขึ้นไปค่อยๆเดิน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินลง ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวล้ม89อายุยืนนะเนี่ย89ยังดูไม่ออกว่า89เอาของไว้กินนะละ หัดพุทโธไปเรื่อยๆโยม นะ เอาไปเรียบร้อย